ใช่ไหมคะ
อืมแล้วปล่อยยุงมากัดลูกอีกขนาดเขาขวบอยู่นะ
ไม่ได้ปล่อยค่ะ ดูที่ช็อตเนี่ยฆ่าไปกี่ตัว เป็นพันตัวเลย
แล้วไปตบตรงอื่นลุงที่ตาลูก
จบบนหัวอย่างนี้พอดีพออีกทีเอ้าเกาะอยู่แล้ว
เรียกได้ว่าเกิดดราม่าแทบไม่ได้พักนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งมีประเด็นให้ถกกันไปหมาดๆ จากกรณีที่ยิวฉัตรมงคลนะคะสามีเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้พูดชมนุ๊กธนดลกลางไลฟ์สด โดยบอกว่านุ๊กเนี่ยน่ารักมาก งานนี้นะคะเจนนี่จึงหยอกว่านุ๊กแกเนี่ยมาหอมแก้มผัวฉันทำไม แกมีอะไรแกก็มาลงที่ฉันทำเอายิวนะคะโกรธหนักมากหึงแรงนะคะไม่ตลกด้วยจนเดินออกไปค่ะ ในขณะที่เจนนี่นะคะต้องเดินหน้าง้อยกใหญ่ แต่เหมือนไม่ได้ผล ซึ่งหลังจากเรื่องนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถล่มยับยิวนะคะ กับพฤติกรรมที่ทำหน้าไลฟ์ดูแรงเกินไปและดูเหมือนไม่ให้เกียรติภรรยาค่ะขณะที่ทางด้านยิวฉัตรมงคลในตอนนั้นนะคะได้ออกมาพูดทั้งน้ำตาคลอว่าตอนแรกก็ว่าจะไม่อะไรมันเสียความรู้สึกเฉยๆเข้าใจว่ามันคือการพูดเล่นทุกคนรู้ว่าพูดเล่นแกล้งแต่ถ้าเป็นการล้อเล่นผมไม่ตลกผมผิดอะไรกับการที่ผมเนี่ยไม่ตลก ก่อนที่ทั้งคู่นะคะได้มีการปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะ นอกจากเรื่องของคำพูดยังมีเรื่องหลังบ้านอื่นๆนะคะ ซึ่งเป็นไปในทางที่ดีค่ะ ซึ่งเจนนี่นะคะกับยิวค่ะได้จับเขาคุย โดยเจนนี่นะคะขอโทษยิวอีกรอบพร้อมทั้งยอมรับผิดว่าเราเนี่ยไม่ควรพูดแบบนั้นต่อหน้าคนเยอะๆ แล้วมาทำให้ตัวเองเนี่ยเสียความรู้สึกเสียหน้า เขาพูดพล่อยๆเขาไม่ทันคิด เขาขอโทษ เขาขอโทษตัวเองตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อกี้เนี่ยเขาก็ขอโทษ ยิวก็บอกว่าอยากให้พูดแบบนี้กับเขาไม่เฉพาะในไลฟ์ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อินการพูดหน้าไลฟ์ เพราะว่าหน้าไลฟ์เนี่ยเราไม่ได้เป็นตัวของเราจริงๆ เจนนี่นะคะก็พยายามอธิบายว่าถามพวกนี้ก็คือคนในไลฟ์นะคะ เขาควรจะนิ่งไหม พวกนี้ก็บอกว่าขอโทษแล้วก็นิ่ง เดินขึ้นไปทำมึนๆแล้วก็ไปนอนซะ พรุ่งนี้ก็ดีขึ้นแต่มันก็ไม่ดีขึ้น ยิวนะคะก็เปิดใจตอนนึงว่าตัวเนี่ยไม่ได้ผิด มันดีอยู่แล้ว แค่ว่าเขาเนี่ยต้องการเวลา ลูกต้องการเวลา ลิลลี่น้องเจนนี่นะคะก็มาสนับสนุนพี่เขยบอกพี่สาวว่าไปเที่ยวบ้าง หยุดไลฟ์บ้างนะคะ ทั้งนี้ค่ะยิวยังเผยอีกว่าไม่ต้องไปเที่ยวก็ได้ แค่อยู่บ้านทำของกินกันแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว แถมลิลลี่นะคะต้องมาช่วยโค้ชให้พี่สาวอีกแรงให้หยุดไลฟ์บ้างค่ะ โดยยิวนะคะบอกอีกว่าเหมือนจะถามว่าผมเนี่ยจะเลิกกับเจนไหม ผมจะไม่เลิกกับเจน เพราะว่าผมเนี่ยรักเจนและก็รักลูกมาก ผมไม่อยากให้ลูกเนี่ยขาดแม่ไม่อยากให้ลูกขาดความอบอุ่น แต่ว่าถ้ามันยังเป็นแบบนี้มันจะกัดกินความรู้สึกไปเรื่อยๆ และจนมันรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นการเกลียดกันจริงๆ เกลียดกันและจำทน ผมเลยพยายามพูดแบบนี้กับเจน ซึ่งหลังเคลียร์ใจนะคะเจนนี่ก็สุดกั้นค่ะน้ำตาปล่อยโฮเลยทีเดียวนะคะ โดยยิวค่ะก็เช็ดน้ำตาปลอบว่าถ้าตัวเองทำงานน้อยลง ตัวเองจะมีเวลาโฟกัสครอบครัว ตัวเองจะเข้าใจมากกว่านี้ เขาบอกแค่นี้พอ เจนนี่นะคะก็ร่ำไห้เผยความรู้สึกเช่นกันว่ามันอาจจะยังเยอะไปในความคิดของตัวเอง แต่เหมือนที่ผ่านมาเขาก็คิดว่าเขาก็ลดลงมาเยอะ คอนเสิร์ตเขาก็ปฏิเสธไปเยอะมาก เขาก็พยายาม แต่มันก็ยังไม่ดีพอ ก่อนทั้งคู่นะคะจะกอดกันเคลียร์ใจกลับมารักกันเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งในขนาดนั้นนะคะดูเหมือนเรื่องราวเนี่ยจะจบด้วยดี แต่ดราม่าโจมตียิวนะคะยังคุค่ะ จนกระทั่งเจนนี่ได้ออกมาไลฟ์สดอีกครั้งนะคะ พร้อมออกมาอัปเดตว่า หนูไม่ได้ใช้ความอดทนในการคบกับเขา หนูมีความสุขดีค่ะ และหนูรับข้อเสียของเขาได้ เรากำลังปรับกันอยู่ ข้อดีของเขามีเยอะมาก หนูอยากให้ทุกคนเนี่ยมองจุดนี้แล้วหนูก็ดีขึ้นเพราะว่าเขาเนี่ยหลายเรื่องเลย และหนูก็ไม่อยากให้ทุกคนไปว่าเขา เพราะหนูเนี่ยรักเขา และหนูเป็นห่วง และเขาเองก็เป็นคนตรงๆอ่ะ เมื่อวานที่เขาโกรธแล้วปาของอันนั้นใส่หนูรู้นะว่าเขาเนี่ยแกล้ง มันอาจจะดูไม่น่ารัก แต่เขาเนี่ยแกล้งจริงๆ มันไม่เจ็บจริงๆทุกคน ให้เวลาเราได้ปรับหน่อยนะแต่ทว่าล่าสุดนะคะกับมีดราม่าใหม่ผุดขึ้นมาอีกค่ะ เมื่อน้องยูจินลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนนะคะโดนยุงกัดตรงใต้ตา ซึ่งเป็นแถวบริเวณเดิมนะคะที่เคยโดนกัดค่ะ ซึ่งในช่วงหนึ่งของคลิปนะคะเจนนี่ได้โทรบอกยิวว่าลูกเนี่ยโดนยุงกัดอีกแล้ว แล้วพอยิวมาถึงนะคะก็ได้พูดด้วยสีหน้าตึงๆว่า แล้วทำอะไรอยู่ไม่ดู เขาบอกแล้วใช่ไหมให้ดูลูก ยุงจะกัดตาตัวเองเนี่ยปล่อยให้ยุงเนี่ยมากัดตาลูกอีก ขณะที่เจนนี่นะคะก็พยายามจะอธิบายว่าไม่ได้ปล่อยค่ะดูที่ช็อตว่าเนี่ยฆ่าไปกี่ตัวเป็นพันตัวเลย งานนี้ยิวก็พูดต่อว่าก็ไปตบที่อื่น ยุงเลยมากัดที่ตาลูกทำให้เจนนี่นะคะพูดขึ้นว่าตบที่หัวตรงนี้ตรงนี้พอดีเลย ก่อนจะหัวเราะออกมานะคะ แต่ยิวก็ได้แต่เดินหนีจากไปค่ะ
อียะ
ย้ายบ้านเถอะ อยู่ไม่ได้เลย
เจ็บไหมลูก
ขนาดว่า
หืม
ช็อตยุงอยู่นะ
เจ็บไหมคะ
ว้าว ว้าว ซื้อบ้านใหม่แล้วทุกคน จริงๆซื้อบ้านใหม่ไหม แต่ว่าทายาแล้วไม่บวม ถ้าทายาเลยทันทีอะ
ไม่สักทีวะยุงเนี้ย
ตัวเองต้องทำเหมือนบ้านพี่คนนั้นไง ที่ไอ้น้ำอะ ไอ้น้ำมาดี สวัสดีทุกคนนะ อยู่ๆระบายสีกันชอบไหมคะ
ตัวเองแล้วปล่อยยุงมากัดลูกอีกขนาดเขาบอกอยู่นะ
ไม่ได้ปล่อยค่ะ ดูที่ช็อตเนี่ยฆ่าไปกี่ตัว เป็นพันตัวเลย
แล้วไปตบตรงอื่นลุงที่ตาลูก
จบบนหัวอย่างนี้พอดี พอดูทีเอ้าเกาะอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไปหยิบออกมา
ตลอด
เขาก็ไปหยิบออกมา
เออ กินตลอด
ไม่ต้องย้ายบ้านค่ะ เอายากันยุงตาเด็กไม่มีกลิ่น โอ้โห จากประสบการณ์เขาบอกว่าทำได้นะป๊า คือตอนนี้เจนนี่ทำหลายอย่างมากนะ กิดเครื่องดูดยุงอ่ะที่บ้านก็มีประมาณยี่สิบเครื่อง ไม่เห็นช่วยได้เลย
ยุง ยุงก็ตายแต่ว่ากะอีก
แผ่นตะไคร้แปะที่เสื้อ อันนี้เราก็ทำเนาะโอ้อันนี้ก็ก็ดีนะ
โดยจากคลิปนี้นะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาถล่มยับเช่นเคยนะคะยิวฉัตรมงคลอีกแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครอยากจะให้ยุงกัดลูกบนเกงโทษทุกคนผัวนี่เนาะโทษแต่เมียใครจะไปปล่อยให้ลูกเนี่ยยุงกัดอ่ะยุงนะไม่ใช่หมาจะได้มองเห็นง่ายๆเวลาบินมากัด ใครจะปล่อยให้ยุงเนี่ยกัดลูก ยุงเนี่ยตัวเท่าช้างมั้งนะยิวหาเรื่องว่าเจนนี่หน้ากล้องตลอดเลย เด็กจะเนื้อหอมเขาว่าบางคนเนี่ยอยู่ที่เลือดยุงชอบกัด เด็กทุกคนเนี่ยจะโดนยุงกัดน้อยคนจะไม่โดนห้ามไม่ได้กับเรื่องยุง คุณพ่ออะไรก็ว่าแค่แม่เจนนี่น่าสงสาร เป็นผัวที่น่ารำคาญโทษเมียทุกอย่างมันหน้ามาก ดีแต่พูดแต่ตัวเองนอนอย่างเดียว งงทำไมต้องบ่นเมียขนาดนั้นด้วย ใครจะไปดูทัน ไม่แลลูกเองถ้าเรื่องมากก็ว่าแต่เมีย เกินไปอะยุงแค่กัดถึงกับว่าเยอะมากผู้ชายคนนี้ป้าใจเย็นกว่ายูยูจะโตก็มีอีกหลายเรื่องที่ต้องกังวลนะ อย่าบ่นมีเลยสงสารมิเจน ไม่ถนอมน้ำใจจนเคยปากไปนะช่วงนี้ ผู้หญิงถึงจะรักแค่ไหนถึงที่สุดก็หยุดได้นะพูดเลย หล่อมากมั้งมารวยได้ก็เพราะว่าเมียแต่คำพูดคำจาหน้าไลฟ์ยังขนาดนี้ หลังไลฟ์จะขนาดไหน ว่าคอมเมนต์พวกนี้นะคะเขาว่ามาอย่างนี้กันหนูไม่เกี่ยวนะ นี่คือความคิดเห็นของชาวเน็ตจริงๆค่ะก็เรียกได้ว่าโดนจับตาไม่ได้พักกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ต้องมารอดูว่าป๋ายิวกับมีเจนนะคะ จะออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ยังไง ชาวเน็ตนะคะก็ใจเย็นๆอย่าเพิ่งด่าแรงๆนะคะ ฉันละหวั่นใจแทนพวกเธอจริงๆ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA นะคะ ก็ขอให้แฟนๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมติดตามคอนเทนต์ดีๆจากทาง TOP DARA ด้วยนะคะ เพราะว่าเรานำเสนอพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ